สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ช่อง Eve Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเรื่อง พี่ชายสอนน้องทำงานบ้านกัน เย่เย่ไปดูกันเลย นี่ลูก สอบได้มหาวิทยาลัยใหม่ อยู่ไม่ไกลจากบ้านมากนัก ลูกไม่ต้องไปเช่าหอพักอยู่ก็ได้ อยู่บ้านเราก็ได้ ขับรถไปกลับมหาวิทยาลัยน่ะ ไม่เอาหรอกครับแม่ ไปไม่ไหวหรอกครับ ผมไม่อยากตื่นแต่เช้า ขับรถไปกลับมันเหนื่อยนะครับ งั้นก็ได้ลูก แต่ไปอยู่หอพักต้องทำตัวดีๆนะ อย่าให้พ่อกับแม่เป็นห่วงมากนักนะ ถ้าทำตัวไม่ดีไม่ตั้งใจเรียนแม่ก็จะให้กลับมาอยู่บ้าน ฮ่าถ้าลูกไม่อยู่แล้วใครจะช่วยแม่ทำงานบ้านล่ะเนี่ย แม่ก็ไม่ค่อยมีเวลาทำซะด้วยสิ ก็น้องไงครับแม่ แม่ก็สอนให้น้องช่วยทำงานบ้านบ้างสิครับ ตอนผมเด็กๆสอนตั้งแต่เด็กเลยนะครับ แหมนี่ลูก ก็แม่อยากให้ลูกรู้จักทำงานบ้านด้วยตัวเองนะสิ เวลาไปอยู่ที่อื่นจะได้ทำงานบ้านเอง ครับคุณแม่ เดี๋ยวผมช่วยสอนน้องให้ช่วยคุณแม่ทำงานบ้าน งั้นก็ได้ จะได้แบ่งเบาภาระแม่บ้าง แม่ก็ทำงานเหนื่อยทั้งวันเลย เดี๋ยวให้น้องสาวกับน้องชายช่วยละกันนะลูก งั้นพรุ่งนี้ลูกยังอยู่บ้านก็ช่วยให้น้องรู้จักทำงานบ้านซักผ้าถูบ้านกวาดบ้านรดน้ำต้นไม้ล้างจานด้วยนะ แม่จะไม่อยู่บ้านสัก2 วันน่ะ แม่จะไปข้างนอกกับพ่อ ใช่ลูก ดูแลน้องให้ดีๆนะ ครับคุณพ่อคุณแม่ เช้าวันต่อมา เอ้แนนซี่น็อตซี่ตื่นตื่นตื่นพี่วันนี้น่ะ คุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่ พี่จะสอนให้ทำงานบ้านตื่นตื่นตื่นโอ้ยครับ ลุกแต่เช้าเลย เอาแนนซี่ตื่นตื่นลุกลุกลุกค่ะตื่นแล้วค่ะมา เดี๋ยววันนี้พี่จะสอนให้ทำงานบ้าน มามามาตามมาค่ะไป อ่ะเดินมานี่ งานบ้านอย่างแรก ช่วยกันถูบ้านผมเห็นก่อนถูบ้านนะแม่กวาดก่อนไม่ใช่เหรอครับ อ่ะงั้นก็ไปกวาดก่อน โอเคไหมโอ้ยครับ ตายังไม่ตื่นเลย ไปเร็วๆ ไปหยิบไม้กวาดมาสิ จะยืนหลับหรือไง ไปหยิบมา พี่ไปกวาดตรงนู้น ไม่เอาพี่จะกวาดตรงนี้ฝุ่นมันน้อยกว่า นั่นแหละไปกวาดนู่น ไม่เอาพี่นั่นแหละไป ไม่เอาน้องนั่นแหละไปเลยเร็วๆพี่นั่นแหละไป นี่ จะทะเลาะกันทำไมเนี่ยอย่าลบกันสิเดี๋ยวพี่ตีเลยนะทำไมต้องลบกันด้วย แล้วเวลาอยู่กับแม่จะทำยังไงเนี่ยไม่ไหวเลยเราสองคนนี่ตั้งใจทำงานหน่อยสิ ก็ได้อะพี่ กวาดตรงไหนมันก็เหมือนกันนั่นแหละฝุ่นเยอะเหมือนกัน นะเข้าใจไหมไปช่วยกันถูในห้องด้วยถูบ้านนะกวาดบ้านนะไปเลย เอาน้ำแช่ตู้เย็นด้วยนะทำเสร็จอ่ะ อุ้ยทำไมมันเยอะจังหูไม่เยอะพี่ทำเป็นสิบสิบอย่างในวันเดียวเลยนะแม่ใช้พี่เป็นร้อยเลย ไปเร็วทำ น้องไปกวาดห้องน้ำดิ ห้องน้ำไม่ต้องห้องน้ำมันมีฝุ่นอยู่แล้ว เอ้าก็แค่ไปกวาดไงอาจจะไปก็ไปดิโอ้ไม่ไปแล้ว เอ้าอะไรเนี่ยกวาดห้องนอนแทนก็ได้ หนูไปกวาดห้องแม่ละ เออไปไปไป โอ้ยขี้เกียจทำอ่ะ จะใช้อะไรนักหนาเนี่ยเรายังตัวเล็กอยู่เลย โอ้ยพี่นี่ก็จะใช้อะไรนักหนาวะเนี่ย โอ้ย จะไปอยู่หอทำไมเดี๋ยวก็เปลืองค่าไฟเปลืองทุกอย่าง อยู่บ้านนี่แหละจะได้ช่วยแม่ทำงานบ้านไม่ต้องมาใช้เราโอ้ย เฮ้ยไปเอาไม้ถูพื้นมาถูดีกว่า เอ๊ะยังไม่สะอาดเลยเนี่ยโอ้ย ต้องถูให้ทั่วห้อง มันเรียกกวาดนี่หว่านี่มันไม้กวาดมันไม่ใช่ไม้ถูพื้นนี่ ฮะเรียบร้อยละ โอ้ยจะสะอาดเมื่อไหร่เนี่ย ฝุ่นก็เยอะเหลือเกินทำไมไม่รู้จักทำกันเอาเองมั่งเนี่ยใช้แต่เราโอ้ยกวาดข้างในห้องเสร็จไปกวาดนอกห้องดีกว่า เอ้า ที่เมื่อกี้พี่ใช้ให้มากวาดตรงนี้ไม่มากวาดแล้วที่อย่างนี้เดินออกมากวาดเดี๋ยวกวาดเอง ไม่เอาหนูจะกวาดพี่นั่นแหละไปกวาดตรงนู้นเลย โอ้ยพี่จะกวาดตรงนี้ ไม่เอา หนูจะกวาดตรงนี้ น้องนั่นแหละไปกวาดตรงนู้น พี่นั่นแหละไป ไปเลย ทะเลาะกันอีกแล้วใช่ไหม ฮะ จะทะเลาะอะไรกันนักหนา ก็ผมอยากถูตรงนี้ นี่มันไม้กวาดเรียกให้มันถูกๆนั่นแหละนั่นแหละกวาดนั่นแหละผมอยากกวาดตรงนี้ อ้าวน้องไปกวาดตรงนู้นไม่เอาหนูจะกวาดตรงนี้ ไปเสียสละให้น้องครั้งหนึ่งนะก็ได้อะพี่น้องเป็นอะไรนักหนาเนี่ย ร้องไห้อยู่ได้เอาแต่ใจอยู่นั่นแหละ ก็น้องยังเด็กอยู่ เพิ่งจะ5 ขวบนี่จะ11แล้วไป โอเคโอเค ทำไมพี่มองว่าเราเตี้ยสงสัยเราจะสูงเกินไปละมั้ง อุ้ยอะไรเนี่ยฝุ่นก็เยอะเหลือเกิน โอ้ยน่ะ กวาดให้หมดกวาดให้หมดกวาดให้หมด โอ้ยฝุ่นเยอะเกิน อย่าบ่นอย่าบ่นทำเข้าไปทำเข้าไป ตอนที่ยังไม่ได้มาช่วยเนี่ย แม่นี่ใช้พี่ทุกวันพี่ทำอย่างนี้พี่ไม่เคยบ่นเลยนะ ก็นั่นมันพี่มันไม่ใช่หนู น่ะ5 ขวบเถียงเก่งดู ตัวแค่นี้เถียงเก่ง เสร็จแล้ว ผมก็เสร็จแล้ว เอา รอบนี้เดี๋ยวพี่ให้แบ่งกันทำจะได้เสร็จเร็วๆ นัตตี้ ไปถูพื้นทั้งบ้านนะ ส่วนแนนซี่ ไปเช็ดกระจกทั้งบ้านอันนี้แม่ไม่ได้สั่งแต่พี่ให้ทำเพราะกระจกมันเลอะและ ไปเร็ว โอ้โหให้เช็ดทั้งบ้านปะเนี่ยกระจกอะทุกที่ที่เป็นกระจกเช็ดให้หมด โอ้ยพี่อะ แล้วข้างบนห้องพี่ต้องเช็ดไหม เช็ดให้หมดบอกให้เช็ดให้หมด ก็ได้อะ โอ้โห ถูพื้นทั้งบ้านจะเป็นลม เดี๋ยวก่อนถูพื้นก่อนอย่าเพิ่งเป็นลม โอ้ย เหนื่อยจัง ดูสิเนี่ย เฮ้ยนกจะมาขี้ทำไมนักหนาเนี่ยเป็นภาระฉันอีก โอ้ย เอาเร็วรีบถูรีบถูอย่าเพิ่งเป็นลมนะถูก่อน รู้แล้วรู้แล้ว เฮ้หวัดดีพี่ หวัดดีอะไรล่ะ โอ้ยจะเป็นลมอยู่แล้ว ใช้ทำไมนักหนาล่ะโอ้ยเนาะทำเองสิ ถ้าจะใช้ขนาดนี้นะ โอ้ยถูเสร็จสักที เฮ้ยเกือบลืมเช็ดบ้านนี้แล้ว โอ้ยถูเสร็จสักทีเนาะ พี่ผมถูเสร็จแล้วเอาไปเก็บเอาไปเก็บ เฮ้ยเหนื่อยจัง ทำงานบ้านมันเหนื่อยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย พี่หนูมาแล้วหนูเช็ดเสร็จแล้วไปเล่นเกมได้หรือยัง ใช่ใช่ไปเล่นเกมได้หรือยังอ่ะ ยัง อ่ะ เดี๋ยว นัทซี่ไปล้างจาน แนท ซี่ ไป ให้อาหารแมวโอเคไหม อีกแล้วอ่ะยังมีอีกอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อะไรอีกอ่ะ แล้วก็รอบต่อไป ใครดีพี่ก็ช่วยๆกันสิจะได้เสร็จเร็วๆ ใช่ครับอย่ามัวแต่ให้น้องทำสิ ก็ได้ก็ได้ เดี๋ยวพี่ช่วยซักผ้า แล้วก็แช่น้ำในตู้เย็นแล้วกันโอเคไหม ถ้าหมดก็เสร็จพอดีก็ได้ไปเล่นกันโอเคไหม ค่ะ ครับ นี่เจ้าโดโด้กินเลยนะ เมียว เอ้ยจานใบสุดท้ายแล้ว เร็วเร็วเร็วรีบล้างดีกว่า เอ้ยเอาน้ำแช่ตู้เย็นแป๊บ เอ้ย พี่ล้างหมดแล้วโอเคโอเค พี่หนูให้อาหารแมวเสร็จแล้ว อ่ะงั้นไปช่วยกันซักผ้า โอ้โหไหนพี่บอกว่าพี่จะไปทำใช่ใช่โกงนี่นะ พี่ไม่ได้โกงไปเร็ววันนี้พี่สอนไงปกติพี่ก็ทำอยู่แล้วพี่ทำเป็นอยู่แล้ว โอ้โห ถ้าอย่างนี้เวลาพี่ไปอยู่หอก็สบายอะดินอนตื่นสายก็ได้ไม่ต้องโดนแม่เรียกให้ตื่นเช้ามาทำงานบ้าน เฮ้ยแถมไม่ต้องโดนแม่บ่นอีก น้องนี่ทำไมช่างรู้จังนะ พี่ก็โตแล้วนี่นะพี่รับผิดชอบตัวเองได้แล้ว เฮ้ย เอ้น้องๆ ก็ฝึกกันทำงานบ้านไปก่อนเถอะ เดี๋ยวคุณแม่ก็กลับมาจะได้ไม่ว่าน่ะ ค่ะ ครับ ไป ช่วยกันซักผ้าเร็ว เหนื่อยแล้วว่าพี่ไปทำก่อน พี่ดูแนนซี่ดิมันไม่ช่วย ไปช่วยกันสิ เรียกน้องแบบนี้ได้ไงเนี่ยฮะ ขอโทษครับ ไปเร็วช่วยกันซักผ้า เดี๋ยวแม่กลับมา เออรู้แล้ว โอ๊ยทำไมเสื้อผ้ามันเยอะอย่างนี้เนี่ย เออใช่ใช่มา ช่วยกันทำเถอะ เย่เย่ในที่สุดเราก็ทำเสร็จกันแล้ว ไปเล่นกัน โอเคโอเค ดีใจจัง เฮ้ย ในที่สุดก็ทำงานบ้านเป็นแล้วล่ะนะ ใช่ใช่ใช่ สำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Eve Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆไปแล้วแล้วก็กดติดตามเพจ Facebook ด้วยนะ บ๊ายบาย ไปแล้ว